ฟิล์มกันรอยโฟกัส
สวัสดีค่ะ ช่วง Tech Feed พบกับ Sueching Chin เราจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของแวดวงเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตเทรนด์กันค่ะ Amazon เป็นเจ้าแห่งคอนเทนต์ที่มีคลังมัลติมีเดียมหาศาลค่ะ เพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยนะคะ ที่จะมีข่าวลือว่า Amazon กำลังเตรียมจะเปิดตัว Set Top Box ของตัวเองเร็วๆนี้ เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถเสพคอนเทนต์เหล่านั้นได้อย่างง่ายดายมากขึ้นค่ะ ติดตามรายละเอียดพร้อมกับข่าวอัปเดตที่น่าสนใจกันเลยค่ะ Amazon ร้านค้าปลีกออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ร่อนบัตรเชิญสำหรับวันที่ สอง เมษายนนี้ โดยระบุว่าจะเป็นการอัปเดตธุรกิจวิดีโอของตัวเองค่ะ ซึ่งสื่อมวลชนเทคโนโลยีก็คาดกันว่า นี่เป็นรหัสลับที่หมายถึงการเปิดตัว Set Top Box หรืออุปกรณ์ชมวิดีโอสตรีมมิ่งผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์ ซึ่งเป็นการตอบรับคู่แข่งอย่าง Apple และ Google ที่แข่งในสมรภูมิเดียวกันนั่นเองค่ะ ข่าวการที่ Amazon ซุ่มทำ Set Top Box ของตัวเองนั้นมีมาให้ได้ยินกันสักพักหนึ่งแล้วนะคะ และไม่น่าแปลกใจเลยเนื่องจาก Amazon ก็เป็นเจ้าแห่งคอนเทนต์ที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ Apple ซึ่งข่าวลือในตอนนี้เชื่อว่า Amazon เตรียมจะเปิดตัวทั้งอุปกรณ์สตรีมมิ่งพื้นฐานที่คล้ายกับ Chromecast ของ Google และ Set Top Box แบบเต็มรูปแบบที่คล้ายกับ Apple ที วี และ Roku ค่ะ โดย Set Top Box แบบนี้จะทำให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงคอนเทนต์มหาศาล ทั้งรายการโทรทัศน์ ภาพยนตร์ และเพลงของ Amazon ได้อย่างสะดวกสบายขึ้นกว่าเดิม จากโซฟานุ่มๆของห้องนั่งเล่นในบ้าน ซึ่งเราก็จะต้องรอดูรายละเอียดเพิ่มเติมในวันที่ สอง เมษายนนี้ เวลาประมาณ สี่ทุ่มบ้านเราค่ะ หนังสือพิมพ์ Wall Street Journal รายงานว่า Yahoo ผู้ให้บริการออนไลน์คอนเทนต์รายใหญ่ของสหรัฐ กำลังเตรียมเงินกว่า สามร้อย ล้านดอลลาร์ หรือราว เก้าพัน ล้านบาท เพื่อทุ่มซื้อกิจการของ News Distribution Network หรือ เอ็น ดี เอ็น ซึ่งปัจจุบันเป็นผู้ให้บริการคลิปวิดีโอข่าวออนไลน์ เพื่อให้สร้างความแข็งแกร่งด้านวิดีโอคอนเทนต์ของ Yahoo ให้มากขึ้น หลังจากที่ทางบริษัทเพิ่งจะซื้อตัว Katie Couric ผู้ประกาศข่าวและพิธีกรสาวชื่อดังจากสถานีโทรทัศน์ เอ บี ซี มาเป็นบรรณาธิการบริหารและผู้ดำเนินรายการข่าว Yahoo News ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มข่าวออนไลน์โดยเฉพาะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีรายงานว่า Yahoo ได้ยื่นข้อเสนอเย้ายวนใจเพื่อดึงตัวผู้ผลิตคอนเทนต์บนเว็บไซต์ YouTube ที่เริ่มจะไม่พอใจกับค่าตอบแทนที่ได้รับจาก Google ค่ะ โดย Yahoo เสนอให้ส่วนแบ่งที่ดีกว่า และให้คนเข้าถึงวิดีโอได้มากขึ้น คาดว่ายังต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนเลยค่ะ กว่าแพลตฟอร์มวิดีโอของ Yahoo จะพร้อมเปิดให้บริการ Build งานประชุมใหญ่สำหรับนักพัฒนาโปรแกรมของ Microsoft เริ่มต้นขึ้นแล้วที่นครซานฟรานซิสโก มลรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐ โดยไฮไลท์สำคัญของงานนี้คงจะหนีไม่พ้นการเปิดตัวระบบปฏิบัติการ Windows Phone แปดจุดหนึ่ง สำหรับสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต ด้าน Nokia ผู้ให้บริการ Windows Phone บน Smart Device มากที่สุดในโลก ก็จะจัดเวิร์กช็อปสำหรับนักพัฒนาแอปพลิเคชัน ให้ได้คุ้นเคยกับระบบปฏิบัติการใหม่นี้เช่นกันค่ะ โดยหนึ่งในหัวข้อการประชุมที่สำคัญก็คือการพัฒนาให้ Windows Phone แป ดจุดหนึ่ง สามารถใช้งานได้กับสมาร์ทโฟนระดับล่าง สำหรับวางจำหน่ายในประเทศที่เป็นตลาดเกิดใหม่ได้มากขึ้นค่ะ งาน Microsoft Build จะจัดไปจนถึงวันที่ สี่ เมษายนนี้ค่ะ ส่วน หนึ่ง เมษายนนี้นะคะ Google เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ให้กับบริการแผนที่ Google Maps เพียงแค่คุณหยิบสมาร์ทโฟนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS หรือ Android ขึ้นมา เปิดใช้งานแอปพลิเคชัน Google Maps กดคำว่า Press Start ก็จะเริ่มภารกิจค้นหาโปเกมอนทั่วโลกได้ทันทีค่ะ โปเกมอนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวจะกระจายตัวอยู่ตามที่สำคัญต่างๆทั่วโลก อย่างเช่นโปเกมอนแลบในโตเกียว หอไอเฟล เทพีเสรีภาพ และที่พลาดไม่ได้นะคะก็คือ Googleplex สำนักงานใหญ่ของ Google ในซานฟรานซิสโก หรือว่าในเมืองไทยเองนะคะ ก็จะพบเห็นโปเกมอนได้บนถนนข้าวสารเป็นต้นค่ะ เมื่อจับได้แล้วก็สามารถมาอ่านรายละเอียดได้ว่าโปเกมอนแต่ละตัวมีคุณสมบัติอะไร เป็นโปเกมอนประเภทไหน ทำให้ Google Maps มีสีสันเพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะ แต่ว่ารีบๆอู้งานแล้วมาจับโปเกมอนกันให้ครบนะคะ เพราะว่านี่เป็นการเล่นสนุกของ Google ในวัน April Fool's Day เท่านั้น จับได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สอง เมษายนเท่านั้นค่ะ
ช่วงนี้เราได้ยินคำว่าทีวีดิจิตอลกันบ่อยมากนะคะ แต่หลายๆคนก็อาจจะยังมีคำถามค้างอยู่ในใจค่ะว่าแล้วมันคืออะไร แตกต่างจากระบบทีวีเดิมตรงไหน และเมื่อหลายๆช่องเริ่มก้าวเข้าสู่ทีวีดิจิตอลในวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้ ผู้ชมทางบ้านจะทำอย่างไรจึงจะสามารถรับชมคอนเทนต์ได้ วันนี้เราจะมาตอบทุกคำถามกันค่ะ
ปกติฟรีทีวีในบ้านเราจะมีอยู่เพียง หก ช่องเท่านั้นนะคะ การรับชมก็ต้องตั้งเสาอากาศหรือว่าติดจานดาวเทียม แต่ว่าทีวีดิจิทัลคือการนำคลื่นความถี่มาใช้ออกอากาศในระบบดิจิทัล ทำให้มีฟรีทีวีได้มากถึง สี่สิบแปด ช่อง แน่นอนที่ว่าฟรีก็คือไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ ที่สำคัญคุณภาพของภาพจะคมชัด เพราะว่าส่งแบบดิจิทัล ไม่มีภาพล้มแบบเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้วค่ะ นอกจากนี้จะมีบางช่องที่จะออกอากาศด้วยคุณภาพคมชัดสูงหรือ High Definition ด้วยค่ะ ทีวีดิจิทัลจะมาพร้อมกับสัดส่วนของภาพที่เหมาะสมกับขนาดของทีวีในปัจจุบันที่มีอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า ทำให้ภาพไม่ถูกยืดอีกต่อไป ที่สำคัญจะมีช่องมากมายให้รับชม ทั้งช่องเด็ก ช่องข่าวสารและสาระ ช่องวาไรตี้ ช่องบริการสาธารณะ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินค่าบริการรายเดือนค่ะ
วิธีการรับชมก็ง่ายมากเลยนะคะ ถ้าหากชมทีวีผ่านดาวเทียมอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เพราะว่าจะมีการจัดเรียงช่องโทรทัศน์บนกล่องรับสัญญาณใหม่โดยอัตโนมัติ สามารถชมได้ทันทีโดยไม่ต้องรอให้มีการขยายโครงข่ายให้ครอบคลุมค่ะ
ส่วนผู้ที่รับชมผ่านเสาอากาศนะคะ ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่โครงข่ายทีวีดิจิทัลให้บริการแล้ว จะต้องมีกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิทัลต่อเข้ากับเสาอากาศเดิมที่รับช่องไทย พี บี เอส ได้ หรือจะเป็นเสาภายในอาคาร แล้วก็ต่อเข้ากับทีวี ก็จะรับชมทีวีดิจิทัลได้ทันทีค่ะ ซึ่งทางกสทช.ก็เตรียมส่งคูปองเพื่อแลกซื้ออุปกรณ์ทีวีดิจิทัลให้กับประชาชน ยี่สิบสอง ล้านครัวเรือน ตามพื้นที่ที่โครงข่ายขยายการให้บริการไปถึงค่ะหรือหากใครมีแผนจะซื้อทีวีใหม่อยู่แล้วนะคะ เพียงแค่ไปเลือกทีวีที่มีสติ๊กเกอร์ที่เขียนว่า Digital ที วี Ready หรือเห็นหน้าน้องดูดีแบบนี้ ก็สามารถซื้อมาต่อสายอากาศ แล้วก็รับชมทีวีดิจิทัลได้ทันทีเช่นเดียวกันค่ะ
เมื่อรับสัญญาณได้แล้วอย่าลืมรับชม Voice ที วี ยี่สิบเอ็ด นะคะ หมดเวลาของรายการ Social Feed แล้วค่ะ รายการต่อไปติดตามชม Voice Insight สำหรับ Social Feed วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ